เฮ้ย เฮ้ย นี่ แกไม่วิ่งยาวด้วยนะ ดูดิ ดูดิ มาละ งานนี้ลุงอาคมเกิดวะ ลุงเอาให้ผมนะ
ได้ครับได้
ลุงอาคมผมไปดูคลิปมา มีไอ้นี่ด้วยหยุดคลิปแล้วก็ขึ้นว่าคิวบนหัวคิว1คิว2มี assist ด้วย
ไม่ใช่
สุดครับเรียกให้แล้ว อันนี้สุดจริง
เมื่อคืนผมรีให้แล้วนะ
ทำถึง
ถึง
มี assist ด้วย
ขอบคุณครับ
ทำถึงจริง
มี assist ด้วย
เอางี้ score kill ตอนนี้ 4-1-0 เนี่ยค่า4 assist 1ตาย0
ของจริงของจริง
ผมน่าจะได้บัลลังก์ดอร์
ขอดูหน่อยนะ คลิปลุงอาคมเนี่ย
แต่ถ้าตวัดข้างนี้ถ้าหากินลุงจริงนะเพราะอันที่ผม
คนดูลองดูหน่อยไหม
ดีครับ มันไม่ต้องพุ่งโดนไม้บกนะ
อาคมบรรลัยเนี่ย ชื่อเขาเนี่ย
ของจริงจัดของจริงจัดมี
ธรรมดาไหม
มีอะไรด้วย
ไม่ธรรมดากูพูดกันตรง
ใครยังไม่เคยดูไหม
ลุงตัดคลิปเองเลยนะ
ใช่ใช่ครับหัด
นานตัดไหนไหน
ไออะไรอะไรเขาครับ
ฮะ
ไอ CapCut ครับ
CapCut
ใช่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมนวันมึงมีกับเขาไหมเนี่ยผลงาน
ตัวสับอุเทนนี่หว่าตัวเนี้ย
มีอะไรพี่
เฮ้ย
ผลงานเนี่ยผลงานเนี่ย
ผมไม่ได้ตัด
เรามีไหมหลาย ๆ แบบลุงอาคมเนี่ย
มีแต่ในคลิปนั้นกัน
เฮ้ย เฮ้ย นี่ แกไม่วิ่งยาวด้วยนะ ดูดิ ดูดิ ไอ้เหี้ยสับท่าเนี้ยเฮ้ย เอาแล้วไง ได้มุม เฮ้ย
ตอนนั้นใครนะที่ได้เล่นอุ้มแล้วโดนได้ออกแก๊งอ่ะพี่
โอ้โห คมว่ะ
ที่เล่นอุ้มกันอ่ะ แย่งกันอุ้มอ่ะ
งัดร้านงัดร้านปะ
อันไหนวะ
ปูนมีชมพูกำลังอยู่ที่ตรงงัดนะครับปูนชมพูงัด
คนอ่ะ แข่งอุ้มกันอ่ะว่าใครจะได้ออกแก๊ง
ไอ
มีกันหลายอ่ะพวกเสื้อกั๊กอ่ะ
ไอ้แข่งอุ้มมันวินวินไม่ใช่หรอ ที่แข่งเข้าอ่ะ
วินเฮียเลยเขาให้แข่งไล่เคส
อ๋ออันนั้นแข่งไล่เคสไม่แข่งอุ้ม
เฮ้ยเฮ้ย
กูใช้ปืนศูนย์ยิงลุงอะ
โอ้โห
ได้ดิ
ตีอยู่นั้นตีอยู่นั้นเอ้ยมาสามมาสาม
จัดเลยว่ะแล้วใครมีใคร
พี่จุเขาบอกกูอะตอนนั้นอะบอกว่าสภาพมึงไม่ได้เลยปืนศูนย์อยู่คนเดียวอะ
แต่ไอโดมันทำได้อะ
ไอตอนที่เขาจะคัดคนออกอะที่พี่เดินมาบอกผมว่าสภาพมึงไม่ได้เลยปืนศูนย์อยู่คนเดียว
ไอเบสวันโดนออกเหรอตอนนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอเฮียเล็งบอดด้วยหนีหัวแข็งด้วยนะมึง
ไอเบสวันโดนเอาออก
ผมถือปืนศูนย์ไงปืนบวกศูนย์อยู่คนเดียวไงตอนนั้นอะ
ฮะไอโด <laughs> ไอโฟโด
ตรงเข้าไปได้
ตอนนั้นไอเบสวันมันโดนเอาออกเหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอ ที่มันร้องไห้อะนะ
เฮ้ยเข้ามาอีกแล้ว
อย่าบอกนะปิดตัวชุบเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่แตก เฮ้ยไม่แตกเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยสับโดน
มีใครเอาไวเบป้าพี่มี4 ขวด
แต่บูทศพนะเมื่อกี้ต้องเลือกบูทศพพลาดนิดหน่อย ต้องเล่นกับศพบ่อยๆหน่อยอ่ะ
มีใครซื้อไวเบป้าไม่มี4 ขวด
พี่ปิดผมปิดพี่นะ พี่อย่าลืมพี่อะไร
เป็นวัน
เออวะเลขอะไรเลขอะไร
เป็นวัน
พี่เออพี่
ตอนนั้นมึงคือคนที่ทำไม่ได้เหรอ
16เหรอ
ใช่ใช่พี่16ผมปล่อยชุบแพ้พี่ไอ้ทายเลขแพ้
อ๋อที่
โคตรเหี้ย
ทายเลขในโทรศัพท์ใช่ไหม
ลุงเขาเรียกผมเขาบอกว่าตอนแรกเขาจะเอาเลขเขาแล้วผมรู้ไงว่าเขาจะเลขอะไรแล้วอยู่ดีเขาเปลี่ยนเลข
ความโทรศัพท์ทำเหี้ยอะไรวะ
แล้วมึงเลือกเลขอะไร
ผมเลือกเลข8ลุงชอบเลข8
เฮ้ย
อ่าฮะเอ้ย
เบลลี่อยู่ไหนเบลลี่
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ให้คนอื่นเลือกเลขแทน
และใครเป็นคนเลือกเลขนะ
ตอนท้าย
เนี่ยเห็นไหมบูทศพไม่แม่นว่าแล้ว
พี่เซิร์กอะ
สับสับลังเบียร์ดิ
แล้วมึงเลือก
พี่ตีวะพี่ตีวะน่าจะ
แล้วมึงเลือกเลขอะไร
สับลังเบียร์
ตอนแรกลุงมันจะคนเลือกยังไงลุงก็เลข8
เฮ้ยอะไรวะ
ของคนครับพี่จีน
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันตายเหลือคนเดียว
ผมบอกว่าชุบปกติ
แล้วเป็นไง
แล้วลุงบอกว่าเปลี่ยนเหมือนเขาเปลี่ยนใจอ่ะเขาให้คนอื่นเลือกเลขแทน
งั้นร้านนอนเลขอะไรครับ
แล้วตอนแรก
เฮ้ยกันได้แล้วกันได้แล้ว
ตอนแรกมึงได้
เฮ้ย เฮ้ย
ได้
ไอ้เหี้ยสุดนี่หว่าตัวเนี้ย
ร้านก่อนร้านก่อน
ไปด้วย
เหี้ย
X7 มีที่งัดแล้วผมไม่ไปงัดทุกทุนใครจะงัดพี่เอา X7 กลับมา
ใครไปไหมไม่มีใช่ผมไป
มึงได้ยิน
ตึกผมไปร้าน
มึงได้ยินชื่อลุงอาคมแล้วมึงหัวหดไหมเนี่ย
อยู่ไหน
ผมไม่มีรถหาย
มีกาแฟไหมไอ้สุวัสดิ์
งาน
โอ้ไม่มีเลยพี่
141มีใครมีกาแฟไหม
ได้เลยอะไรพี่
141